น่าสนใจ น่าดู น่าติดตาม แล้วก็ต้องให้กำลังใจกันครับ นั่นก็คือ แวมไพร์ อีสปอร์ต ของเรานั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดตัวครับไลน์อัพนักกีฬาเพื่อที่จะสู้ศึกในปี 2023 นี้ครับ พร้อมกับตั้งเป้าไว้ไปให้ถึงแชมป์โลกในปีนี้ครับ สโมสรแวมไพร์ อีสปอร์ตครับได้ทำการเปิดตัวผู้เล่นเพื่อสู้ศึกปี 2023 นะครับ โดยในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น โดยดันทูสต็อปผู้เล่นเก่าขึ้นไปรับบทผู้ช่วยโค้ชนะครับ พร้อมกันนี้ดึงผู้เล่นระดับท็อปของลีกเข้ามา 2 ราย ก็คือโทนี่เคและนูซี่ครับ เข้ามาเล่นร่วมกับ 4 ผู้เล่นเดิม อย่างราเวนคลอชเวฟเอ็กซ์ฟลุกทีเอชและสโตนเน็ตครับ โดยทางทีมเผยว่าสาเหตุที่ดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้มีการปรับกติกากันใหม่ครับ จึงต้องหาผู้เล่นฝีมือดีเข้ามาเสริมความแกร่ง ส่วนเป้าหมายของทีมตั้งเป้าเอาไว้ไปคว้าแชมป์โลกให้ได้ครับ
ว่าอยากจะได้แชมป์โลกนะครับ มันรู้สึกว่าปีนี้จะมี 2 รายการทั้งกลางปีกับปลายปี ซึ่งผมคาดว่าอยากให้ทีมแวมไพร์ได้เป็นแชมป์โลกทั้ง 2 รายการเลย
ก็ฝากเชียร์แวมไพร์ อีสปอร์ตด้วยนะครับผมก็ปีนี้ก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็ line up ของเราปีนี้คือแชมป์โลกอยู่ไม่ไกลครับผม
โดย แวมไพร์ อีสปอร์ต นะครับ เตรียมที่จะทำศึกใหญ่รายการแรกของปีก็คือ PUBG Mobile Pro League Thailand Spring 2023 ครับ ที่จะเริ่มทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทีมได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook Vampire Esport แล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามชมให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Mobile Pro League Thailand Spring 2023 ได้ทาง PUBG Mobile Esport TH ครับ